สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องช่างป๋องช่างบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ ผมจะ ชวนมาดูวิธีการนี่นะครับ ใครนะครับเจอปัญหาแบบนี้นะสำหรับคนที่ใช้เครื่องเชื่อมที่มีลวดฟลักซ์คอร์นะครับ ลวดฟลักซ์คอร์ก็คือลวดแบบกลมๆนะครับ ที่มันม้วนไหลไปตามสายอย่างเงี้ย ถ้าใครมีปัญหาเครื่องนะ กับการ feed แล้วมันไม่ออกกดแล้วมันไม่ไปดึงยังไงมันก็ไม่ออก อันนี้ผมมีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็คือ ของผมมันใช้2ระบบก็คือแบบ ปรับเป็นเชื่อมลวดเป็นแท่งๆอย่างนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมจะเชื่อมลวดแบบเป็นเส้นๆแบบเนี้ย เนี่ย ปัญหาของผมก็คือ กดแล้ว มันไม่เดิน ลวดมันไม่เดิน มันไม่เดินมันไม่หมุน ผมก็ดูตั้งนานนี่มันน่าจะเป็นจากสวิตช์ตัวนี้ เนี่ย กดยังไงก็ไม่เดินนะครับ ปรับตรงนี้มาปรับโน่นปรับนี่ก็ไม่ได้ไม่เดิน วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า แกะซ่อมสวิตช์ตรงนี้หรืออะไรตัวไหนยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เช็คด้วยกัน เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะ ปิดเครื่องถอดปลั๊กก่อนตรงกัน เพื่อความ safe นะครับเพื่อความปลอดภัย เราจะเอาตัวนี้ครับ มาแกะดูกัน ตัวสวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อมกัน ส่วนใหญ่นะครับที่สาเหตุมันน่าจะเกิดจาก เจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวที่ใช้ในการกด feed ลวด เนี่ยครับตัวนี้ จะเป็นปัญหาซะส่วนใหญ่นะเท่าที่เจอ ทำอยู่หลายวันนะ กดก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กก็ไม่ออก สุดท้ายต้องมารื้อดู มารื้อดูด้วยกันครับ เป็นยังไงให้มันรู้กันไป นี่ ปึ๊บปั๊บเห็นไหมครับสวิตช์มัน อันนี้คือนี่ครับ เห็นชัดแล้วครับ ก็คือสายไฟที่สำหรับใช้ฟีดเนี่ยออกหลุดนะครับข้อขั้วหนึ่งเห็นไหม นี่นะเห็นไหม นี่ครับตัวสวิตช์มันแต๊กแต๊กแรงกดจากด้านในนี่มันจะกดมาตรงนี้ สีแดงๆนะครับแต๊กแต๊กแต๊กแล้วมันก็จะฟีด ตรงนี้ก็คือมันหลุดนะครับ สายไฟขั้วไฟตรงนี้มันหลุด เกิดจาก รอยเชื่อมตะกั่วไม่ดี เดี๋ยวเรามาเชื่อมตะกั่วกลับแล้วก็ประกอบดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมไปหา หัวเชื่อมก่อนนะ กับ ตะกั่วก่อนไม่รู้เก็บไว้ไหน มาผมมาละ เจ้านี้ก็คือน้ำยาเชื่อมประสานนะ ภาษาบ้านผมเขาเรียกฟลักนะครับ ไอ้นี่ เป็นน้ำยาประสานเป็น บางคนเขาก็เรียกยางสนนะยังหัวแรงแช่นะครับอันนี้หัวแรงแช่นะเป็นตัวใหม่ ก็ไอ้นี่เร่งไม่ได้อะไรไม่ได้นะได้แต่ เสียบแล้วก็รอ อย่างเดียว จะพยายามละลายตะกั่วตรงหัวตัวเก่ากันก่อนนะ นี่นะผมเชื่อม ตะกั่วตัวนี้เสร็จแล้วนะ ติดละ ตอนเชื่อมดันลืมกดกล้องแหม ติดเสร็จแล้วค่อยกด ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเข้าใจกันแล้วว่าเชื่อมแล้วก็ ทำยังไงทีนี้ก็มาประกอบนะครับ เราจะดูนะครับตรงกลางตรงนี้นะมันจะมีตัวนูนๆนะ ต้องมาดูไอ้ตัวนูนๆเนี่ยข้างในเนี่ยให้มันชนกับตัวแดงเนี่ย นี่ก็คือลักษณะที่มันอยู่นะครับ แล้วตรงเดือยตรงนี้มันจะมีสองรูนะ สำหรับเสียบตัวเนี้ย คือประมาณนี้ครับ เขาเข้าก็ประมาณนี้เลย นะฮะเข้าประมาณนี้เลย ส่วน เจ้าสายนี่ก็ประกอบแบบนี้เลยนะครับมันมีตัว นี่ของมันอยู่แล้วนี่ฮะ จะอยู่ประมาณนี้นะ อยู่ข้างในอยู่ประมาณนี้แหละ นี่เลยแหละอยู่ประมาณนี้แหละ ได้นะ ได้นะครับนี่ได้นะ ตัวนี้ก็จะเข้าล็อก มันจะเข้าล็อกกันพอดีเลย แต่ รู้สึกว่า นี่ครับล็อกมันจะอยู่ประมาณนี้ อยู่กันประมาณนี้ เราก็น็อตมันที่มีตัวจับหลักๆอยู่ก็ 2-3 ตัวนะ3 ตัวเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ก่อน นี่ครับตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็คือตัวที่สอง นี่ตัวที่สองน็อตยึดท้ายนะ ไม่รู้มันอยู่หรือไม่อยู่ นี่ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว อันนี้ผมใช้บล็อกนะครับเป็นตัวขัน ตัวสว่านผมหาไม่เจอไม่รู้ไปไหน บล็อกตัวนี้ดีอย่างนะมันใส่ดอก สว่านได้ดอกไขควงได้นะครับตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็ด้านนอกได้เป็นใส่ลูกบล็อก ข้อดีอย่าง อันนี้ก็คือถือว่า เรียบร้อยแล้วนะ แต่มันก็จะมีตัว สำหรับตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวกดตัวห้อยเอาไว้เกาะ หัวตัวเนี้ย เขาจะเอาไว้สำหรับเกาะนะครับนะ นี่ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย ใส่นี่เข้าไปด้วยนะ นะครับ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เรามา test กันเดี๋ยวผมมา test ก่อนนะ ผมเสียบปลั๊กก่อนนะ เครื่องมันเปิดไว้อยู่แล้ว หรือว่าปิดไว้อ่ะมันปิดไว้อยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวเครื่องกันนะครับเปิดตัวเครื่องกัน แต่เครื่องมันตั้งค่าเป็นลวดฟลักคออยู่แล้วนะ ฟลักคอ เดี๋ยวลองนะครับลองเชื่อมดูนะ นี่ได้แล้วครับถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลย ถ้า feed ลวดแล้วลวดเดินอย่างนี้ถือว่าได้ใช้งานได้ครับปกติโอเค ถือว่าเรียบร้อยเนาะใช้งานได้โดยปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำ หุ่น ที่จับแก้วจับอะไรเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูอีกทีนะครับอันนี้รกนิดนึงเนาะ จัดของออกมาว่าจะทำไอ้หุ่นโมเดล เป็นทำตัวหุ่นจะทำแก้วทำอะไรอย่างนี้นะครับจับแก้วจับอะไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้แก้ปัญหาเรื่อง หัว เชื่อมลวดมันไม่ฟีดนะครับตัวคลิปนี้ อ่ะช่องช่างป๋องช่างบ้านลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม